ตีนเหยียบจังสี่ละจังสี่ละจังสี่ละแล้วก็เอาทิ่มขึ้นหลัง
โอ้เหยียบจังไดก่อนน้องแอล
เหยียบจังสี่แหม
ป๊าดเหยียบให้แล้วก็ทิ่มขึ้นหลังบ่
ทิ่มขึ้นหลังจังสี่โลด
ปู่ว่าจะไดก่อนน้องแอล
เพิ่นว่าเพิ่นเอาให้แล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า รอบสุดท้ายแล้ว พ่อให้แล้วเพิ่นก็เลยเอาตีนเหยียบ
พ่อให้แล้ว
ตีนเหยียบจังสี่ละจังสี่ละจังสี่ละแล้วก็เอาทิ่มขึ้นหลัง
โอ้เหยียบจังไดก่อนน้องแอล
เหยียบจังสี่แหม
ป๊าดเหยียบให้แล้วก็ทิ่มขึ้นหลังบ่
ทิ่มขึ้นหลังจังสี่โลด
โอ้เอาให้แล้ว
เอาให้แล้วว่าซั่น
คุณเธอบ่เหยียบ
ทุกเทื่อบ่เหยียบ
มีเธอนี่เหยียบบ่
มีเทื่อนี่เหยียบ
ป๊าดเลขสิบ่เข้าซะบ่พี่น้อง
ก็เลยบ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าก็เลยว่า ปู่ทุกเทื่อปู่มาเพิ่นสิบ่อั่น
บ่เหยียบ
บ่เหยียบ มีแต่เพิ่นเอาให้โลด
งวดนี้ผัดเหยียบ
งวดนี้ผัดเหยียบ มีงวดนี้เหยียบบ่เคยรู้เคยเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่อยู่กับเพิ่นมาตั้งแต่ปฏิบัติเพิ่นมา บ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็เห็นเทื่อนี้ล่ะ
อืม เทื่อนี้เทื่อแรกที่ปู่เหยียบเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้พี่น้องไปติดตามรับชมตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
คือเก่านี่แหล้ว เพิ่นก็ถิ่มให้คือเก่านี่แหล้ว
อ่ะรัฐบาลไทยนะคะ
แต่ว่าหลายหางค่ะเด้บัดนี้สิ
น้องแอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องคะกับ เอฟ ซี นะคะบอกว่าให้มาตามนะคะ อ่าน้องแอลก็โทรหาอยู่ว่าบ่มาเอาเลขนะคะมื้อนี้ก็เลย
ค่ะ
เดินทางมาหาน้องแอลเนาะ
ค่ะ
นะคะ อ่ะว่าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่เป็นยังไงงวดนี้ได้เลขบ่
ฝัน ฝัน ฝันบัดที่นี่ฝันบัดนี้ฝันยามมื้อเช้า บัดนี้พากันนอนนี่ล่ะนอนเล่นพากันนอนเล่น นอนเล่นกลางคืนนี่ล่ะ นอนเล่นบัดกลางคืนบัดเป็นเช้าบัดนี้ ก็เลยว่าอั่นปู่ก็เลยถิ่มให้
อืม ค่ะ
ถิ่มใส่กระดาษให้คือหลายโตแท้ปู่คือสิจับถูกห้อยเอาให้แล้วตัวนี้หางเดียวหางเดียวคักๆแล้วว่า
ค่ะ
หางเดียวตายหยังคือหลายแท้ก็เลยว่า
อืม
เพิ่นบอก ก็เลยอั่น นั่นล่ะเล่นเลยเล่นเลยเพิ่นมา
หางเดียว
โค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
หางเดียว นั่นบ่ เพิ่นให้หางเดียวบ่ค่ะ
มันบ่แม่นให้ให้บัดนี้บัดนี้ให้หาหางเดียวอยู่ กับเลขธูป
อืม ให้หางเดียวก็เลขธูป
จ้ะ
เพิ่นให้แบบใด
เพราะว่า เพราะว่าแอลจุดธูปไปขอแหม
อืมต้องอันแสดงว่ารัฐบาลในจุดธูปแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมค่ะ
บัดนี้อั่นเพิ่นให้หางเดียวนั่น แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
จ้ะ
เป็นรัฐบาลไทย
แม่น
อ๋อให้แบบใดคะให้ในลักษณะใด
ก็โยนให้คือเก่าแล้วเอากระดาษโยนให้คือเก่าหั่นแหล้ว
โยนให้ข้างหลังคือเก่าหันหลังเว้าคือเก่าจั่งซี้บ่ค่ะ
จ้ะ แต่บัดนี้
อืม
บัดนี้ก็ เลขกันล่างเนี่ยเพิ่นให้สามหางเอาสี่ หกหางเพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นเน้นสามหาง อันนี้ก็ให้
อืม
เพิ่นสี่หางเลขสามตัวบัดนี้เพิ่นเน้นให้สี่หางเลย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอันทิมให้คือเก่า ไปนั่งให้ยามใดก็ทิมให้ยามนั้นนั่งให้ยามใดก็ทิมให้ยามนั้นก็เลยมาเขียนไว้บัดนี้อย่าลืม
อืม อ๋อ ให้ยามใดทิ่มให้ยามนั้น
แม่นกระดาษอันนั้น
เพิ่นให้จักตัวเกาะคือหลายตัวแท้
นี่แล้วเขียนไว้ที่นี่แล้วนี่
ป๊าดมีตัวใดแหน่เดียว
ห้า หนึ่งแปด กับแปดหนึ่งสี่แล้วก็ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็แปดสี่หก ตัวนี้นั่นเป็นเลขหนูมักดอกอันนี้หนูก็เลยใส่ซื้อๆจ้า
สองหนึ่งสองนี่บ่ค่ะ โอ้ แล้วอันสี่อีหยังนั่นสี่หกอีหยังนั่นแหม
อันนี้สี่หกก็คืออัน
ค่ะ
คืออันล่าง แล้วก็เลขสองตัวนี่ล่างเบิดสุดตัวเลย
ป๊าดเพิ่นคือให้หลายแท้งวดนี้แอว เอฟ ซี สิบ่ว่าเฮาซะบ่หั่น
เฮาเฮาก็เน้นเอาแต่แค่อันข้างล่างเพราะว่าเพิ่นให้เน้นแต่ข้างล่าง
ฮะ
เพิ่นให้เน้นแต่สิบห้ากับยี่สิบห้ากับสิบสี่
เท่านี้
จ้ะ
อ๋อ เพิ่นก็ให้มาหลายคักอยู่เด้งวดนี้เนาะ
จ้ะ
ปกติเพิ่นให้จักโตแอว
อังเทื่อเพิ่นให้หางเดียวบัดงวดนี้ให้หลายบัดนี้เพิ่นว่า ไผอยากมาติดตามก็ให้มาติดตามโลดพ่อบ่หนีดอกบัดนี้เพิ่นว่า
อื
เศร้าเครียดแล้วเพิ่นว่าพ่อสิมาเอาให้สุดโตรวยให้มีหน้ามีตาให้ได้เพิ่นว่า
ม เพิ่นว่า
เพิ่นเว้า
อืม
ก็เลยว่าสาธุก็เลยว่าพ่อเอ้ยก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เลขอยู่นี่สิเข้าอยู่เด้อสามตัวประตูหนึงแล้วว่า
เลขอยู่นี่สิเข้าอยู่เด้อว่าติ
แม่น จักสิตัวใดหนูก็บ่จักบาดทีนี้
ปู่อันให้หลายโตแอดมินก็ว่ามันหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหากจักสิว่าจั่งใดก็ต้องเขียนให้เบิ่งคือเก่า เนาะ
จ้ะ
หรือว่าเพิ่นสั่งหยังพิเศษอยู่บ่
บ่สั่งเด้แต่เพิ่นว่านี่เพิ่นคัดให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
คัดให้คักแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เต็มประตูคักแล้วนี่เพิ่นว่า
ค่ะ ห้าหนึ่งแปดบ่
จ้า
อันที่คัดมา
จ้า
โยนให้คือเก่าวะติ
ย้อนหายจะเก้าย้อนหายเทละหางเทละหางอย่างเงี้ยมันขึ้น
ค่ะ
ว้ายปู กะสิหายก็หายรอบเดียวเบิดรอบเป็นหยังก็เลยว่า ว้าย
ค่ะ
กูไปหาขึ้นมาแต่มาสุดมึงว่ากูไปหามาแต่ไสมึงว่ากูไปไต่ทางไต่ผู้เด้อเราว่า ไหว้ไต่วังผู้เด้อเราว่า
ค่ะ
โอ้ยก็เลยจักสิว่าจะได้เราไปหาอยู่ไต่วัง
แปดสี่หกโอ้หลายหางอยู่พี่น้องเลย เอฟ ซี สิบ่หายบ่เนาะบาทนี่ปู่บอกหลายปานนี่
จักเด้อบาดนี้
อืม
เพิ่นบอกมาซ้ำนี่ก็เลยเขียนมาซ้ำนี่ซะละ
หลายหลายก็หลายอีหลีเด้บ่แม่นหลายเล่นๆเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีหน้าที่เขียนก็เขียนให้เบิ่งเด้นี่ ปู่คือบอกหลายแท้ ลูกหลานสิ ปองบ่เนาะบาดนี้สิสอบผ่านบ่
เด้อบาดนี้เด้อ เพิ่นเน้น
เพิ่นคือให้มาหลายแท้แอว
เพิ่นเหยียบให้พร้อมเหยียบให้เฮ็ดมุนๆๆแล้วก็เหยียบเพิ่นเฮ็ด
เหยียบตัวใดบาดนี้
กระดาษมุนๆๆให้แล้วก็เหยียบตีนเหยียบเฮ็ดกระดาษมุนๆให้ก็ตีนเหยียบแกงขึ้นหลังบัดนี้
อืม
ผู้ขาก็ทารับเอาอย่างเดียว
เหยียบตัวใดล่ะบาดนี้ ฮะ ตัวใดเหยียบ
เพิ่น เหยียบทุกตัวเลยอันสี่หางอันนี้
เอา เหยียบทุกตัวเลยติ
แม่น
ป้าดพี่น้อง ตัวใดตัวนี้บ่
แม่น
สีหางคือตัวใดเนี่ยค่ะ
เพิ่นเน้นให้นี่ล่ะตัวนี้ห้า ห้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดหนึ่งสี่ เพิ่นเน้นให้คักๆอันนี้ ตรงนั้นก็คือตัวสำรอง
อ๋อ เน้นหายสามตัว มีอยู่สี่หาง
แม่น
ค่ะ อืม ตัวนี้เนาะสี่หาง
ข้าง ข้างข้าง
บัดนี้สองสองตัว
สองสองตัวนี่เพิ่นเน้นให้สิบห้ายี่สิบห้ากับสี่หนึ่ง หนึ่งสี่
สามหางแค่นี้
แม่น
อืมก็จะมีตัวนี้เด้อพี่น้อง แอดมินกะ ถามว่าหลายบ่ เอฟ ซี ก็อาจจะคอมเมนต์ว่าหลายอยู่ได้นี่ เนาะ
จักสิว่าจั่งใดเพิ่นมาถิ่มให้ <laughs>
เพิ่นมาจังไดเพิ่นคือมาให้หลายคักแถว
เพิ่นว่า พ่อสิเอาแบบว่าอั่นให้เขาจักประตูหนึ่งเพราะว่าเลขนี่มันมาหลายขนาดเรียงมาเลยพ่อก็เขียนเอาเขียนเอาพ่อก็ถิ่มขึ้นหลังให้ลูกเลยเพิ่นว่า
แล้วบัดนี้พ่อคือบ่เลือกให้ตัวที่มันถือบ่มีบ่ตัวที่มันถือเป๊ะๆแหม
เพิ่นก็บ่ได้เรียกได้หยังเลยเพิ่นบ่ได้อันนั้นเลยเอิ้นเพิ่นตีนเหยียบให้แล้วก็เหยียบ
บ่ โอ
แกงคืนห้ลังเบิดเลย
ผู้เธอเพิ่นเคยให้หลายปานนี้อยู่บ่ค่ะ
บางเทื่อก็หลายอยู่นี่จั่งซี้แหล้ว
อื
สองเทื่อ
ม อื
ให้หลายจั่งซี้
ม
มันก็เข้าให้หลายอยู่สามตัว
อืม มันมีหลายรางวัลเนาะ
แม่น
หางลอตเตอรี่มีเลขหน้าเลขหลัง กับรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
ส่วนเลขอันสองตัวมันก็มีเลขล่าง
แม่น
แต่ว่าเลขอันสองตัวเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวอยู่นะคะ
มีหนึ่ง
มีสี่ฮะ
หนึ่งห้าที่เพิ่นเน้นแล้วก็สองห้าหนึ่งสี่
จะเน้นแค่สามหางอันนี้
เน้นแต่สามหาง
อันนี้ที่เป็นตัวรองว่าสี่หกสี่เจ็ดกับหนึ่งเก้า
จ้ะเป็นตัวรอง
อืมอ่ะให้น้องแอลโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนะคะเนาะ อ่ะย้ำพี่น้องเด้อ มันก็อาจจะหลายตัวแน่อย่าว่าฝ่าว่าแอดมินเด้อกับแอลเพราะว่าแอลบอกว่าเพิ่นให้มาจังซี่ แม่นบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นให้มาจั่งซี้เพิ่นก็เลยซุมเพิ่นเน้นเลขทางล่างนี่อั่นเลขสองตัวเพิ่นที่ขีดไว้ทางล่างนี่คือเน้นเพิ่นเน้นให้แล้ว
อืม อืม
มันเป็นสิบห้าแล้วก็สองห้าแล้วก็หนึ่งสี่
ค่ะ อืม
เพิ่นเน้นให้ข้างบนกันเพิ่นเน้นให้ที่เฮาขีดไว้นี่ล่ะตามนี่ล่ะ
ห้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งสี่
จ้ะ
หนึ่งห้าศูนย์
จ้ะ
แล้วก็สี่หก
จ้ะ
อันนี้คือที่เพิ่นเน้นเน้นไว้นะคือสี่หางแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าจะได้ก็
เพิ่นว่าเอาไปโลดนี่ล่ะสี่หางนี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อเน้นให้เรียบร้อยบ่ต้องรอบรอบหน้ารอบหลังนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
อืม อันนี้คือหยุดตัวเลขไว้ซ้ำนี้บ่ค่ะ
แม่นหยุดตัวเลขไว้ส่ำนี้เพิ่นว่าให้ส่ำนี้เพิ่นว่า
อ๋อ อืม อื ม
พ่อพ่อให้แล้วเพิ่นว่า
อ่ะก็จะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะ
จ้ะ
อยู่ในนี้มีเลขธูปอยู่บ่คือแอลว่าจุดเลขธูปนำ
มีอยู่เลขธูปเลขธูปก็สิเป็นหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อ อันเลขธูปนี่จะเป็นหนึ่งห้าศูนย์
จ้ะ
ค่ะ ก็จะ
เลขธูปหนึ่งห้าศูนย์
ก็ถือว่าเป็นเลขปูเนาะ
จ้ะ
นะคะอ่ะพี่น้องเป็นแนวทางเด้อตัวเลขของน้องแอลนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้มาจังใดปูให้มาจังใดน้องแอลก็มาฝาก เอฟ ซี ให้จังสันเนาะ
จ้ะ
นะคะอ่ะเป็นแนวทางห้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็แปดสี่หก ส่วนสองหนึ่งสองจะเป็นเลขชอบ
จ้ะ
แล้วก็เลขล่างปูก็ให้มาสี่หก สี่เจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า สองห้า และหนึ่งสี่ ปู่จะเน้นให้สามหางก็คือหนึ่งห้า สองห้า และหนึ่งสี่แม่นบ่คะ
จ้ะ
อ่ะตามนี้ด้วยพี่น้องนะคะย้ำเป็นแนวทางนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้องแอลขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปู่ว่าจะได้ก็ให้แล้วบ่
ให้แล้วเพิ่นว่า
ตัวนี้ล่ะบ่
เพิ่นนี่ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืมอ่ะจะได้ก็ฝาก เอฟ ซี เอาไว้พรให้ เอฟ ซี แน่น้องแอ๋ว
ขอให้โอน เอฟ ซี ทุกคน ให้ร่ำๆรวยๆเด้อจ้า เพราะว่ากะบ่ฮู้เนาะว่ามันสิออกตัวใดกะ
ค่ะ
ทดลองทดสอบไว้ ว่าแต่ว่าเฮากะ ทุ่มแน่บ่ทุ่มแน่ล่ะเนาะค่ะ เพราะว่า
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง เพราะว่าอั่น เฮาก็
ปู่ให้มาจังใดก็ให้จั่งซั้นบ่
เพิ่นให้มาจั่งใดก็ให้จั่งซั้น
แต่เพิ่นมั่นใจบ่งวดนี้
งวดนี้เพิ่นมั่นใจเด้เพิ่นตีนเหยียบเลยแต่เก่าบ่ตีนเหยียบเด้
บ่โอ
มีแต่โยนหันห้ลังให้โลด
ค่ะ
ตอนเทื่อนี้เพิ่นตีนเหยียบให้เลยเพิ่นว่าอยู่แล้วแล้วอ่ะ
โอ้โยนให้แล้วก็เหยียบพร้อมบ่
เหยียบโยนเพิ่นหมุนเฮ็ดหมุนหมุนหมุนแล้วก็ตีนเหยียบ
อ๋อ
สามบาทแล้ว
อืม
โยนขึ้นหลังเลย
ค่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ